สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอรายงานเรื่องมะนาวนะคะ ที่มาและความสำคัญของรายงาน มะนาวเป็นผลไม้ตระกูลส้มประเภทหนึ่งค่ะ เป็นพืชพื้นเมืองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในประเทศไทยมีการปลูกกันอย่างแพร่หลาย แหล่งเพาะปลูกที่สำคัญได้แก่ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดศรีธรรมราช จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดนครปฐม และจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ผู้คนในภูมิภาคนี้รู้จักกันและใช้ประโยชน์จากมะนาวมาช้านาน ในประเทศไทยนิยมนำมะนาวมาประกอบอาหารกันเป็นอย่างมากค่ะ รวมถึงการแปรรูปในท้องถิ่นของเราเองก็นิยมใช้มะนาวในการปรุงแต่งรสชาติของอาหารเช่นกัน ในปัจจุบันมะนาวมีราคาสูงขึ้นค่อนข้างมาก เมื่อเทียบกับอดีตค่ะ
ลักษณะของมะนาว ผลมะนาวโดยทั่วไปมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สี่ถึงสี่จุดห้า เซนติเมตร ต้นมะนาวเป็นไม้พุ่มเตี้ย สูงเต็มที่ราว ห้า เมตร ก้านมีหนามเล็กน้อย มักมีใบดก ใบยาวเรียวเล็กน้อย คล้ายใบส้ม ส่วนดอกสีขาวอมเหลือง ปกติจะมีดอกผลตลอดทั้งปี แต่ในช่วงหน้าแล้งจะออกผลน้อยและมีน้ำน้อย มะนาวเป็นพืชพื้นเมืองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผู้คนในภูมิภาคนี้รู้จักและใช้ประโยชน์จากมะนาวมาช้านาน น้ำมะนาวนอกจากใช้ปรุงรสเปรี้ยวในอาหารหลายประเภทแล้ว ยังนำมาใช้เป็นเครื่องดื่ม ผสมเกลือและน้ำตาลเป็นน้ำมะนาว ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศทั่วโลก นอกจากนี้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์บางชนิดยังนิยมฝานมะนาวเป็นชิ้นบางๆ เสียบไว้กับขอบแก้วเพื่อใช้แต่งรส
การขยายพันธุ์มะนาว การจะปลูกมะนาวให้ได้ผลดีต้องเริ่มต้นจากกิ่งพันธุ์ที่ดี มีระบบรากแข็งแรง การขยายพันธุ์โดยวิธีการตอนเป็นวิธีที่นิยมมากที่สุด เพราะทำได้ง่ายและได้ผลดี การขยายพันธุ์มะนาวมีหลายประเภท เช่น หนึ่ง การปลูกในกระถาง สอง การเพาะด้วยเมล็ด สาม การเพาะด้วยใบ สี่ การขยายพันธุ์แบบปักชำ ห้า การขยายพันธุ์แบบตอนกิ่ง ยกตัวอย่างการขยายพันธุ์แบบปักชำ หนึ่ง เตรียมวัสดุสำหรับปักชำ โดยใช้ถ่านแกลบผสมทรายหยาบ อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง เตรียมภาชนะเหลือใช้ อย่างแก้วพลาสติกและกรรไกรตัดแต่งกิ่ง สอง เลือกกิ่งพันธุ์ที่ดี ไม่อ่อนหรือแก่เกินไป ไม่มีร่องรอยของโรคและแมลงทำลาย ตัดกิ่งแต่งใบด้านปลายกิ่งประมาณ สามถึงห้า ใบ ใช้มีดคมปาดโคนกิ่งให้เป็นแผลรูปปากฉลามเฉียง สี่สิบห้า องศา สาม กรีดโคนกิ่งให้เป็นแผลตามยาว สอง เซนติเมตร ตรงข้ามกันสองรอย สี่ จุ่มกิ่งพันธุ์ในฮอร์โมนเร่งรากแล้วยกขึ้น วางพักไว้ให้พอหมาด ห้า ใช้ตะเกียบหรือไม้ปักลงในวัสดุปักชำแนวเฉียงทำมุม หกสิบ องศากับผิวหน้าวัสดุปักชำ แล้วดึงขึ้นเพื่อให้เกิดช่องว่างก่อนปลูกต้นพันธุ์ หก นำกิ่งพันธุ์ที่ดีเตรียมไว้ปักลงในช่องให้เอียงตามมุมเดิม ลึกอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของความยาวกิ่งโดยให้เหลือตาเหนือวัสดุปักชำอย่างน้อยหนึ่งตา และอย่าลืมสังเกตตาบนกิ่งให้หันขึ้นด้านบนด้วย เจ็ด รดน้ำให้ชุ่มแต่ไม่แฉะ ให้วัสดุปักชำมีความชื้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นนำไปใส่ในถุงพลาสติกใสมัดปากถุงให้แน่น แล้วนำไปวางในที่มีแสงแดดรำไร แปด หลังปักชำสองสัปดาห์ หากกิ่งและใบยังเขียวสดแสดงว่ารากเริ่มแตกแล้ว รอจนต้นแข็งแรงดีจึงค่อยๆแง้มปากถุงเมื่อครบหนึ่งสัปดาห์จึงค่อยนำต้นออกจากถุง โดยช่วงแรกวางไว้ในที่ที่มีแสงรำไรก่อน เพื่อให้มะนาวต้นใหม่ค่อยๆปรับสภาพจนกระทั่งได้รับแสงเต็มที่ การใช้ประโยชน์และสรรพคุณของมะนาว มะนาว หนึ่งในผลไม้ตระกูลส้มใกล้ตัวที่นอกจากจะนำมาปรุงอาหารเพิ่มรสเปรี้ยวแล้ว ยังมีการใช้ผล เปลือก น้ำ และน้ำมันจากมะนาวเพื่อประโยชน์ในการรักษาโรคนานาชนิด สรรพคุณของมะนาว หนึ่ง ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะ สอง ช่วยแก้อาเจียน เป็นลมวิงเวียนศีรษะ สาม ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูงและต่ำ ประโยชน์ของมะนาว หนึ่ง มะนาวช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง สอง ช่วยบำรุงตา สาม มะนาวประกอบด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย